สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ย่างลงมาเก็บผัก พ้อผู้ใดนี่มาผู้เดียว มาเที่ยว ไสเจ้าของเจ้าอยู่ไสเจ้าหลงทางมาบ่ หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ไสเจ้าของ เจ้าของไปอยู่ไส อ๋อ เจ้าของคือบ่มีบัดตาออกมาเที่ยวผู้เดียวบ่ หลงทางบ่น้อนี่เนาะ พี่น้องจ๋ามาทักทายอยู่ป่ากระเทียมค่ะมื้อนี้ เบิ่งแหน่ค่ะพี่น้องป๊าด งามแท้ กระเทียมขึ้นป่าขึ้นเต็มพี่น้องจ๋า ดอกไม้ก็งามงาม อ่ะ มาลุยเก็บกระเทียมนำกันมื้อนี้พี่น้อง สิเก็บไปคั้นส้มเอาไปไปฝากหมู่เพราะว่ามันเพิ่นใหญ่พอคั้นส้มแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นน่ะขึ้นมา เบิ่งป่าเพิ่นพี่น้อง สุดยอดความงาม นี่ เบิ่งพี่น้องเป็นกอๆเลยดอกก็ขึ้นแล้ว อื้อกำลังอ่อนๆ ป๊าดพี่น้อง เบิ่ง งามงามค่ะ กำลังอ่อนๆ ส่ำนี้กำลังเอาไปดองแซ่บ ฝรั่งเขาจะเอาไปเฮ็ดซอสอั่นเพสโต้เด้อพี่น้องเด้อ กินกับอัน อันเส้นสปาเกตตี กับอันปัดน่ะแซ่บแซ่บตั่ว นี่งามงามค่ะ เบิ่งกอเพิ่นพี่น้อง โอ้ งามคัก แต่กอใหญ่ๆ อ่ะ อืม อ่อนๆอยู่ นี่ มันดอกก็กำลังสิเป็น คือเป็นไวแท้ดอกก็ได้ เบิ่งให้พี่น้องขาวกักสากเลย งามเนาะ ตัดเอาแป๊บเดียวเด้พี่น้อง เก็บแป๊บเดียวก็หลายหลายอันนี้ มันก่อเพิ่นพี่น้อง กล้องข้อยก็ได้ ก็จะแม่นหมุนจะแม่นเอียง ทำการแสดงเองพี่น้อง ตั้งกล้องเองเฮ็ดกล้องเอง จับกล้องเอง มัน มันบ่ค่อยถนัดปานใดค่ะ กำลังสิเป็นดอกพี่น้อง มัน พี่น้องตาสะอ่อน ตัดขึ้นมาสวยๆเลยค่ะ นี่อ่อนๆ กินกับส้มตำหวานจ่วยๆพู้นแหล้วนี่ จะแม่นเพิ่นงามพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็เป็นมื้อทำงานเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามาดามแจ๋วก็เลาะเข้าป่าซื่อๆเบรกงานช่วงบ่ายๆก็ อัน เลาะเข้าป่าเพราะว่า มันอยู่ใกล้ป่ากระเทียม ที่ทำงานก็เลยแวะลงมาเอา บ่มีเวลาหลายปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็ ก็ เก็บฟ้าวๆแต่ว่ามันเก็บง่ายอยู่มันต้นใหญ่แล้วเนาะเบิ่งพี่น้องอ่อนๆอยู่เด้อนี่ กอนี่นะ งามพอดู พี่น้อง กอนี้อีกก่อนกอนี้งามงาม ไปทำซอสเปสโต้นะคะสวยงามมาก จับกอมาแล้วก็ปาดปุ๊บปาดปุ๊บ คือเป็นดอกเร็วแท้ ปีนี้จักมันอิหยังพี่น้องอากาศ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็อันนั้น กลับไปกลับมาอยู่กระเทียมก็เป็นดอกก็ได้พี่น้องแต่ว่ายังหน่อยอยู่เริ่มสิเป็นดอกแล้วค่ะ สวยเนาะค่ะเนาะ เอานี่ ขาวๆพุ่นน่ะพี่น้อง งามงาม วันนี้สิเอาจักถุงหนึ่งเอาไปฝากหมู่เพิ่นสิเอาไปคั้นส้มพี่น้อง เพิ่นว่ามาเก็บให้แหน่ว่าซั่นว่าก็เลยได้เข้าป่านี่ล่ะค่ะ โอ้ย ขออีแม่กล่องก็ได้ นะพี่น้องเต็มถุงแล้วเด้อ สิได้อวยจอละลี่แหละพี่น้องจ้า ใกล้สิเต็มละ วันนี้สิเอาสักสักซ้ำนี่ล่ะเอาจักขอนสิเต็มถุงจักหน่อยนึงว่าเอาหลายปานใด พอเพิ่นสิขันจักสองกระปุกกันนะพี่น้อง อ่ะ โอ้งามเนาะพี่น้องเนาะ เก็บบ่บาดบ่ไหวละค่ะหลายหลาย ขนาดพี่น้อง แดดมื้อนี้พี่น้อง แดดคักแดดแน่ แต่ว่าของลม ลมแห้งๆพี่น้องลมโซ่แห้งๆค่ะ ตัดเอาเป็นกำเป็นกำแบบนี้พี่น้อง มื้อนี้มาดามแจ๋วก็สิเอาไป นี่ละเอาไปเฮ็ดซอสน้ำแน่แล้วก็เอาไปฝากหมู่น้ำพร้อมค่ะ งามๆพี่น้องอ่อนๆสะอ่อนเนาะ งามๆเลยค่ะ ค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย เมื่อยค่ะ นี่มื้อนี้เก็บได้หลายเติบละพ่อละพี่น้องเนาะมันถือหนักถือไปบ่ไหวบ่ได้เอารถมาย่างมาไกลเติบอยู่พี่น้องจ้าเอาสำหรับวันนี้มาดามแจ๋วก็ลาไปก่อนเนาะค่ะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องก็หวังว่าพี่น้องสิมักคลิปอ่าเก็บอ่าผักนำมาดามแจ๋วเนาะค่ะเอาไปฝากหมู่คือเก่าค่ะพี่น้องจ้าค่ะฝากคลิปไว้ในเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ